เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนพระราชินีผู้ทรงปิดทองหลังพระ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มักมีการกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆ ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่เสมอ วันนี้ทีมงานช่อง Kana Lab จึงขอรวบรวมพระราชกรณียกิจของพระองค์ในด้านการแพทย์และพยาบาล ซึ่งพระองค์ทรงประพฤติปฏิบัติให้ความสนับสนุน ดั่งพระราชินีผู้ทรงปิดทองหลังพระอยู่เสมอ มานำเสนอณที่นี้ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงมีความห่วงใยต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยของราษฎร และเหล่าทหารหาญเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงสนับสนุนการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งนับว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย และยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อตั้งโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ขึ้นในโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้ สำหรับใช้เป็นสถานศึกษาวิชาพยาบาล และวิชาผดุงครรภ์ของสตรี อีกทั้งยังทรงจ่ายเงินเดือนของแพทย์ มิชชันนารี ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆ ตลอดจนค่าอาหารของเหล่านักเรียน และยังพระราชทานเงินให้แก่หญิงอนาถาในยุคนั้น ผู้ซึ่งมาคลอดบุตรในโรงพยาบาลศิริราช เพื่อให้เก็บไว้เป็นค่าใช้สอยสำหรับทุกคน สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ยังทรงเป็นผู้นำชักชวนสตรีไทย ให้เลิกการคลอดบุตรในลักษณะที่ต้องอยู่ไฟ มาใช้วิธีการพยาบาลแบบสากลที่มีความสุขสบายและได้ผลดีกว่า นอกจากนั้น พระองค์ยังมีพระราชดำริให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงขึ้น และได้ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เพื่อเป็นศูนย์กลางบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย ต่อมาภายหลังได้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศสยามกับประเทศฝรั่งเศส เรื่องเขตแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก อันนำมาสู่การบาดเจ็บของทหารและราษฎรของสยามเป็นจำนวนมาก สภาอุณาโลมแดงจึงได้เป็นศูนย์กลางในการบรรเทาทุกข์ลงอย่างมาก หลังจากวิกฤตการณ์ดังกล่าวนั้น สภาอุณาโลมแดงจึงใช้ชื่อว่าสภากาชาดสยาม และเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และสภากาชาดไทยดังเช่นในปัจจุบัน ซึ่งนับว่านี่เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์องค์กรแรกของประเทศไทย และนอกจากนี้แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ซึ่งเป็นพระราชอิสริยยศในเวลานั้น หรือสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า ทรงเป็นสภาชนนี และพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระวรราชเทวี พระราชอิสริยยศในเวลานั้น หรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกา ซึ่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกาสืบต่อมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบหก ปี และสุดท้ายนี้ นอกจากนี้แล้ว พระองค์ยังได้ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่โรงพยาบาลหลายแห่ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และช่วยสนับสนุนการแพทย์และพยาบาลของไทย ให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ